สวัสดีครับอยู่กับพี่ภูมิลูกอีสานครับจะพาไปดูย่ากับน้าแพรวไปจับปูครับ
ปูปูป้าจันเลี้ยงไว้
ปูป้าจันเลี้ยงไว้ครับ เดี๋ยวผมจะแอบเอาไปกิน
ดูดิ
โอ้ย
ไม่ใช่มันตายหมดแล้วพ่อ
สบายตรงนู้นนะ คุยไป
เดี๋ยวเราจะไปดูปูครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เอาออกให้หมดก่อนครับให้น้าออกให้หมดก่อนครับ
เรา โอ้หนัก
โอ้ ไปดีได้ ตกมา
หนังมือออกเลย
นู่นเอาไปนู่นนะ
หนังมือออก
เอาวาง
นะครับบ่อ
เลย
ดีๆก่อน
มือครับ บ่อปูปูตายหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไหนเดี๋ยวหน้าลงก่อน
ลง
ลงไปจับปูครับ
พูดกันนะ
พูดไปเล่นเองอายให้
เยอะแยะเลยเบาๆ
ไม่ไม่มีใครรู้ ลูกกระปูเนี่ยหนู
นะครับนะครับ
โอ้เยอะแยะตะนะโอ้ยใจตะนะ
ไม่ค่อยเยอะแยะเลยครับ เยอะเลยครับ
โอ้เยอะแยะ
เอาทางมา
เยอะแยะเลยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ถังครับ นี่ครับนี่ครับ จับมาตั้งแต่หน้าฝนครับ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เอาไว้กินหน้าแล้ง หน้าแล้งมันขุดไม่ได้ดินมันแข็งครับ
พูดตัวนา
พูดแค่นี้ก่อนได้ไหม
แม่ เสียงแม่เข้าไปในกล้องแล้วนะ
ที่นี่ก่อนได้ไหม
วันนี้เราจะทำเมนู
พูดไป
อ่ะทำเมนูอะไรอาญาถามอาญาที่ทำเมนูอะไร
ย่าทำเมนูอะไร
แกงใส่ดอกกระเจียวกระเจี๊ยบ ดอกกระเจียว
อืม
โอ้ยเยอะเลยนะ
นี่
นี่ครับนี่ครับเยอะมากเลยครับดูครับ
นี่กระจับทั้งหมดเลยบอก
เอากี่ตัว
นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวดูเลยคุกก็ได้ครับ
เนี่ยเนี่ยจับพอจะสลาเนาะ เอาอีก พอ
มีกี่ตัวอ้วนๆ
อืมเออ
ดูจะอ้วนๆครับ
พอพอ
พอยัง
อืม พอแล้ว อืม
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ
ไปจับดูทำอาญาทำอะไรทำเลย
ได้สิบสามตัว จะเอาไปทำอ่อมปู ใส่ดอกกระเจาะเนื้อ
พูดตัวว่า อืม
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
ทำไมไม่พูดไปอ่ะ
หยุดก่อนนะ แบบคิดเพาะเลย
พูดไปวะ
เดี๋ยวจะพาไปดูมะม่วงสดๆจากต้นครับนี่ครับ
ถ่ายไปนะ
อ่าไปดูกันเลย
ตรงที่ขายป้ายจอมโหด
ทำอะไรก่อน
ก็แกงน่ะเนาะเขือเอาปอกปอกมันก่อน
เดี๋ยวไปดูกันตอนปอกเปลือกกันเลย
นี่ไม่ต้องไปแตะ
ล้าง
โอเค จะ
นายเอาโครมาเอาแพรวโครมาให้แม่
ปู
เออนี่กีตุกน้องกีมวยคุยไปว่า หัวเราะด้วยอะไรด้วยวะเนาะ
ไม่
โอ้โหเก่งมากเลยเลย
เพิ่งได้สามนาทีเอง สามสิบได้ไหม สี่เพิ่งสี่นาที
ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อย ถ่ายให้ได้หน้าหน้าหน้ายาก
คุยว่า
นี่ครับ
ขั้นตอนทำยังไงถามอาย่าสอบถามอาย่า
ทำอย่างนี้เลย
นี่ครับเอากระบองออกก่อนครับ และอันนั้นก็
ตำ
ตำ ตำเอา
เก่งใส่
ตำแกงใส่อะไรไม่รู้
ใส่ดอกกระเจียว
ใส่ดอกกระเจาะ ดอกกระเจาะนะครับ
เออ จะอร่อยครับ
ก็จะอร่อยไม่รู้ครับยังไม่ได้ชิม
อร่อย
ผมเคยกินแล้วครับครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับพี่สาว สวัสดีครับ พูดไป จะได้
เหลือสามตัวเดี๋ยวก็จะเสร็จครับ
เสร็จก็ตำ
เสร็จก็ตำ
อ่า พอพอพอ
ตามไปกันเลยครับ ครับ ได้ เราตำครับ ตำครับ
คุยว่า ก็ปวดปวดตัวเองยืดแล้ว
ก็ตำเสร็จแล้วครับแต่เราจะไปดูน้ำผักผักกันเลย ดูน้ำผักรดน้ำผักกันเลย นี่น้ำแพรวกำลังรดน้ำผัก
พักปลูกเองสดๆ
ผัก มีผักอะไรบ้างนี่
กาดมะเขือ นู่นหายนู่น ปลูกเองเอง
ปลูกเองกินเองครับ
หายตัวนึงไปถ่ายตัว มีมีทุกอย่าง
เอาสักสิบนาทีสอง
บอกไปเลยพูดไปเลย มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างครับ แต่ต้นหอมผักชีไม่มีครับ มีสลักด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ยายเกดทำอะไรกันต่อเลย
นี่ของกระเจียว
นี่ครับดอก
กระเจียว
กระเจาะนะครับ ก็เคยกินนะกันนะครับ นี่ครับ ตาม นี่ครับ
ชื่อลูกอีสาน
ฮะ
ลูกลูกใคร เอ็งพูดอะไร
ใส่น้ำแล้วก็ต้มครับ อายาน้ำแตกบ่ น้ำแตกบ่
ไม่รู้
น้ำแตกจริงดอก
เออนู่
นี่ครับนะท่อน้ำก็ได้แตกแล้วครับ
จับโทรศัพท์ลง เติม
เอาไม่ได้ แล้วพี่ลุงกุ้งจะไปแล้วเหรอ ฮะ ฝากติดตามช่องผมนะครับพี่ภูมิลูกอีสานผมขอจบคลิปเพียงแค่แค่นี้ครับ